สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 รายวิชาวิทยาศาสตร์ในวันนี้ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องการเปลี่ยนแปลงของสาร ในบทย่อยที่ 1 การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ และวันนี้ก็มาถึงตอนสรุปการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ และคำถามท้ายบทค่ะ นักเรียนจำได้ไหมคะครูย้ำหลายครั้งเลยนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนั้น การเปลี่ยนแปลงจะไม่เปลี่ยนเป็นสารใหม่ค่ะ โดยการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนั้นแบ่งได้2รูปแบบก็คือ การเปลี่ยนสถานะ และก็การละลายนั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาดูผังมโนทัศน์นะคะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของสารกันค่ะ นักเรียนดูตามได้จากหนังสือเรียนหน้าที่ 100 นะคะ คือผังนี้นะคะ จากผังก็สามารถอ่านและแปลความได้ดังนี้ค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของสารนั้น เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สารยังคงเป็นสารเดิมค่ะ ได้แก่การเปลี่ยนสถานะ แล้วก็การละลายนะคะ ต่อไปก็จะขอพูดถึงการเปลี่ยนสถานะค่ะ สำหรับการเปลี่ยนสถานะนั้น เกิดจากการที่สารได้รับความร้อน และก็เกิดจากการที่สารสูญเสียความร้อนนั่นเองค่ะ เรามาดูการที่สารได้รับความร้อนกันก่อนเลยนะคะ เมื่อสารได้รับความร้อน อาจทำให้ของแข็งเปลี่ยนเป็นของเหลวได้ค่ะ เรียกว่าการหลอมเหลว หรืออาจทำให้ของเหลวเปลี่ยนเป็นแก๊สได้ค่ะ เรียกว่าการกลายเป็นไอ หรือเรียกว่าการระเหยก็ได้ค่ะ หรืออาจทำให้ของแข็งเปลี่ยนไปเป็นแก๊สได้ค่ะ เรียกว่าการระเหิด ต่อไปนะคะ เป็นการที่สารสูญเสียความร้อนไปนั่นเอง หรือเรียกอีกอย่างว่าได้รับความเย็นค่ะ อาจทำให้ของเหลวนั้นเปลี่ยนไปเป็นของแข็งได้ค่ะ เรียกว่าการแข็งตัว หรืออาจทำให้แก๊สเปลี่ยนไปเป็นของเหลวได้ค่ะ เรียกว่าการควบแน่น และอาจทำให้แก๊สเปลี่ยนไปเป็นของแข็งได้ เรียกว่าการระเหิดกลับค่ะ ต่อไปนะคะ ครูก็จะให้ดูแผนภาพเป็นการทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นแผนภาพการเปลี่ยนสถานะนั่นเองค่ะ จากแผนภาพนี้นะคะ เส้นสีแดงจะแสดงถึงการให้ความร้อนค่ะ เส้นสีน้ำเงินคือการสูญเสียความร้อนหรือการให้ความเย็นนั่นเอง เริ่มจากสถานะสารที่เป็นของแข็งค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นสถานะของสารที่เป็นของเหลว และอันนี้ก็คือสารสถานะที่เป็นแก๊สค่ะ เมื่อของแข็งได้รับความร้อนคือลูกศรสีแดงนะคะ จะเกิดการหลอมเหลว กลายเป็นของเหลวค่ะ และเมื่อของเหลวได้รับความร้อน จะเกิดการระเหย หรือเรียกอีกอย่างว่าการกลายเป็นไอนะคะ จนกลายเป็นสถานะแก๊สค่ะ และเมื่อของแข็งได้รับความร้อนเส้นสีแดงนะคะ เกิดการระเหิด เป็นสารสถานะแก๊สค่ะ หมดแล้วนะคะสำหรับลูกศรสีแดงก็คือการให้ความร้อนนั่นเอง ต่อไปดูลูกศรสีน้ำเงินกันบ้างนะคะ เริ่มจากสารสถานะแก๊สค่ะ ได้รับความเย็น จนเกิดการควบแน่นกลับไปเป็นหยดน้ำ หรือเป็นสารสถานะของเหลวค่ะ และสารสถานะของเหลวได้รับความเย็น จนเกิดการแข็งตัวกลายเป็นของแข็งค่ะ ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ สารในสถานะแก๊สนะคะ ได้รับความเย็นก็ยังสามารถเกิดการระเหิดกลับไปเป็นของแข็งได้ค่ะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับการละลายค่ะ การละลายเกิดจากสาร2ชนิดขึ้นไป มาผสมกันจนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เรียกว่าได้สารละลาย ซึ่งจัดว่าเป็นสารเนื้อเดียวนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคำถามท้ายบทค่ะ ใช้ข้อมูลต่อไปนี้ตอบคำถามข้อ 1 ถึงข้อ 3 ใส่น้ำ 5 ลูกบาศก์เซนติเมตร ลงในแก้วแต่ละใบ จากนั้นตักสาร A ปริมาณ 0.5 1 1.5 2 2.5 และ 3 กรัม ใส่ลงในแก้วแต่ละใบตามลำดับ จากนั้นคนสารค่ะ เมื่อคนสารเรียบร้อยแล้ว ก็สังเกตลักษณะของสารผสม และบันทึกผลได้ดังตารางนี้นะคะ จากตารางนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่ามีแก้วทั้งหมด 6 ใบ ปริมาณสารค่ะ แก้วใบที่ 1 สาร 0.5 กรัม เรียงลำดับมาเรื่อยๆนะคะ ผลการสังเกตค่ะ แก้วที่ 1 ถึง 4 ได้ของเหลวใสค่ะ ของเหลวใสนี้แสดงว่าเป็นสารเนื้อเดียวนะคะ แต่แก้วใบที่ 5 ค่ะ ของเหลวใสมีตะกอนเล็กน้อยที่ก้นภาชนะ และแก้วใบที่ 6 เกิดของเหลวใสมีตะกอนมากขึ้นที่ก้นภาชนะ ตรงนี้นะคะเรียกว่าสารเนื้อผสมค่ะ เราใช้ตารางนี้เพื่อตอบคำถามข้อ 1 ถึงข้อ 3 นะคะ และคำถามข้อที่ 1 คือ จากตารางสารในแก้วใบใดเป็นสารเนื้อเดียวคะ ใช่แล้วค่ะ สารเนื้อเดียวก็คือผลสังเกตที่ได้จะเป็นของเหลวใสค่ะ ก็คือปริมาณสารดังที่ครูวงกลมไว้นะคะ และคำตอบก็คือแก้วใบที่ 1 2 3 และ 4 ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ จากตาราง สารในแก้วใบใดเป็นสารเนื้อผสม สารเนื้อผสม ก็คือลักษณะดังนี้ค่ะ ในที่ล้อมรอบไว้ที่สีน้ำเงินนะคะ ก็คือจะได้ของเหลวใสแล้วก็มีตะกอนที่ก้นภาชนะค่ะ ปริมาณสาร A ดังนี้ค่ะ ก็คือแก้วใบที่ 5 และแก้วใบที่ 6 นั่นเองค่ะ แล้วก็มาถึงข้อ 3 ค่ะ ใช้สาร A ปริมาณมากสุดเท่าใด สาร A จึงจะละลายหมด และรู้ได้อย่างไรค่ะ นี่นะคะ จุดรอยต่อระหว่างที่สาร A ได้เป็นสารเนื้อเดียวและสารเนื้อผสม เขาบอกว่าใช้สาร A ปริมาณมากที่สุดเท่าใด ก็คือ 2 กรัมนะคะ ถึงจะทำให้สาร A นั้นละลายหมด รู้ได้อย่างไรก็คือที่ 2 กรัมนี้นะคะ สาร A ละลายหมดเลยค่ะ ไม่เหลือตะกอนที่ก้นภาชนะ แต่เมื่อเราเพิ่มปริมาณสาร A เป็น 2.5 กรัม กลับมีตะกอนที่ก้นภาชนะ ดังนั้นสาร A ที่ 2 กรัมนะคะ คือปริมาณที่มากที่สุดแล้วที่สามารถละลายได้หมดค่ะ ต่อไปค่ะ ใช้ข้อมูลต่อไปนี้ตอบคำถามข้อ 4 ข้อ 5 ค่ะ ใส่เกล็ดไอโอดีนซึ่งเป็นของแข็งสีม่วง ลงในกรวย ประมาณ 2-3 เกล็ด จากนั้นปิดฝาขวดให้สนิท และก็สังเกตการเปลี่ยนแปลงเมื่อให้ความร้อนผ่านไป 10 นาที จากนั้นดับตะเกียงและปล่อยให้ขวดรูปกรวยเย็นลงได้ผลดังรูปก ข และค ตามลำดับค่ะ อันนี้นะคะ เมื่อเริ่มให้ความร้อนค่ะ รูปกอนี้ก็ยังไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ หลังจากเวลาผ่านไป 10 นาที จากของแข็งนะคะ ก็กลายเป็นสถานะแก๊สค่ะ สีม่วงนะคะ และเมื่อเราดับไฟค่ะ ก็คือทำให้ในขวดเนี่ยเย็นลง ก็กลับพบว่าเกิดผลึกไอโอดีนรอบๆขวดนั่นเองค่ะ ดังคลิปวิดีโอนี้นะคะ จากคลิปวิดีโอนะคะ อันนี้เป็นเกล็ดไอโอดีนค่ะ อยู่ในสถานะของแข็งค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำเกล็ดไอโอดีนนี้ไปใส่ในบีกเกอร์ค่ะ แล้วก็เริ่มให้ความร้อนนะคะ เมื่อให้ความร้อนสารจากสถานะของแข็ง ก็เปลี่ยนสถานะค่ะ เป็นสถานะแก๊สนะคะ โดยไม่ผ่านการเป็นของเหลว เรียกว่าการระเหิดค่ะ จากนั้นนะคะก็นำน้ำแข็ง มาวางไว้ด้านบนค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ไอของไอโอดีนนะคะ ไปกระทบกับความเย็นค่ะ จนเกิดการระเหิดกลับค่ะ เป็นของแข็งก็คือผลึกไอโอดีนนั่นเอง ที่เราเห็นอยู่ก้นภาชนะที่ใส่น้ำแข็งไว้นะคะ โดยไม่ผ่านการเป็นของเหลวค่ะ จากการทดลองนี้เขายังให้ความร้อนอยู่เรื่อยๆนะคะ นักเรียนถึงเห็นไอสีม่วงออกมาเรื่อยๆ และเมื่อไอสีม่วงนี้ได้รับความเย็น เขาก็จะกลับกลายเป็นของแข็งเหมือนเดิม เรียกการระเหิดกลับค่ะ ใช้ข้อมูลต่อไปนี้ในการตอบคำถามข้อ 4 และข้อ 5 นะคะ ข้อ 4 ไอโอดีนในรูปขอและคอ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เรียกว่าอะไรคะ มาดูที่รูปขอก่อนนะคะ เมื่อให้ความร้อนผ่านไป 10 นาที ไอโอดีนลดลงนะคะ กลับได้ไอสีม่วงเกิดขึ้น นั่นแสดงว่า เหมือนในภาพนี้นั่นเองค่ะ ที่ของแข็งก็คือเกล็ดไอโอดีน ค่อยๆเปลี่ยนสถานะไปเป็นแก๊สนะคะ เกิดการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งไปเป็นแก๊สนั่นเองค่ะ เรียกว่าการระเหิดค่ะ ต่อไปนะคะดูภาพคอค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะคือหยุดให้ความร้อนค่ะ ก็จะเป็นเหมือนการที่เราให้ความเย็นในภาพนี้ค่ะ เมื่อไอของไอโอดีนได้รับความเย็นหรือทำให้เย็นลงนะคะ เขาก็จะเกิดการระเหิดกลับ เปลี่ยนสถานะจากแก๊สกลับไปเป็นของแข็งนั่นเองค่ะ เรียกการเปลี่ยนแปลงนี้ว่าการระเหิดกลับค่ะ ต่อไปนะคะข้อ 5 ค่ะ การเปลี่ยนแปลงของไอโอดีนที่เกิดขึ้นเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือไม่คะ จากเกล็ดไอโอดีนซึ่งเป็นของแข็งนะคะ ได้รับความร้อนเกิดการระเหิด กลายเป็นไอค่ะ และจากไอได้รับความเย็นเกิดการระเหิดกลับ กลายเป็นของแข็งเหมือนเดิมค่ะ การทดลองนี้ไม่เกิดสารใหม่นะคะ จึงถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ 6 การใส่เกลือลงในน้ำแล้วคนให้เข้ากัน จากนั้นเกลือค่อยๆหายไป กับการใส่น้ำแข็งในแก้วที่มีน้ำวางเอาไว้ จากนั้นน้ำแข็งค่อยๆหายไป การเปลี่ยนแปลงทั้งสองแบบนี้เหมือนหรือต่างกันอย่างไรคะ มาดูกันเลยค่ะ อันแรกนะคะ เราใส่เกลือลงในน้ำค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเกลือก็หายไปค่ะ เหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นการละลายนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะมีน้ำอยู่ค่ะ เราใส่ก้อนน้ำแข็งลงไป วางทิ้งไว้ ก็คือสารได้รับความร้อนนะคะ กลายเป็นของเหลวทั้งหมดเลยค่ะ เหตุการณ์แบบนี้เรียกว่าการเปลี่ยนสถานะนั่นเองค่ะ จึงสามารถสรุปข้อนี้ได้ว่า การเปลี่ยนแปลงของทั้งสองแบบนี้นะคะ เหมือนกันก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของสารค่ะ เพราะว่าไม่เกิดสารใหม่นะคะ แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือ เป็นการละลายและก็เป็นการเปลี่ยนสถานะตามลำดับค่ะ แล้วก็มาถึงการมอบหมายงานในวันนี้ค่ะ ให้นักเรียนศึกษาบทเรียนจากคลิปวิดีโอ และทบทวนบทเรียนการเปลี่ยนแปลงของสารทางกายภาพ จากนั้นให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดท้ายบทที่ 1 การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ จากโจทย์ในหนังสือเรียนหน้าที่ 101 102 จำนวน 6 ข้อ ลอกโจทย์และตอบนะคะ ทำในสมุดให้เรียบร้อย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ